ชื่อคอนสวรรค์อุปทุม บ้านศรีวันไซ บ้านเลขที่หนึ่งแปดแปด
หมู่หก
หมู่หก ตำบลสามผง อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม ปวดเอ็นคอปวดขาครับ
ปวดหลัง
ปวดเอวเนี่ย กินเลยเอามากินเรื่องเบิ่งไข้ บ่เมื่อย หลับง่ายความนอนกันเลย
แต่ก่อนนี่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เมื่อยหลายบ่
เมื่อยอยู่ครับ
เมื่อยจนจมมาแล้วค่ะ
ยางเจ็ดเป็นร้อยพุ่นเนาะ
มากินกับไข่แน่
แต่ว่ามากินไข่เนี่ยก็บ่เมื่อยนอนหลับก็ง่ายครับ
กินข้าวก็แซ่บเพิ่นว่า
กินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็คือไข่ๆกว่าเก่าว่าซั่นเด้เพิ่นก็บอกแม่ไว้สั่งให้อีกแน่เด้อเพิ่นก็ว่า
อืม กล้องที่สองแล้วนี่ผม
ก็เลยสั่งให้
ครับ
เทื่อที่สามหรือตัวนี้คือจะสั่ง
เอากาแฟมาลองก่อนนะนะ เอนดามอนนะมามาลองกล่องหนึง
ระบบขับถ่าย
ดีครับ
ระบบขับถ่ายอืม
ครับไทยก็ดีเออเงี้ยวก็สะดวก จากเงี้ยวแดงก็เป็นเงี้ยวใสแล้วครับผมกินนะ แต่ก่อนผมกินเหล้าเด้ ผมออกเหล้ามาสองอาทิตย์แล้วนี่ เงี้ยวจนแดง มากินตัวนี้เข้าไปเงี้ยวเกิดขาวขึ้นแบบนี้เงี้ยวใส บ่เมื่อย ดีอยู่ครับ ประทับใจหลายเตียวอยู่เอนดามอน ขอบคุณหลายๆผลิตภัณฑ์เอนดามอน ประทับใจหลายครับ ขอบคุณครับ